ไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่นะฮะกับเพลงเหล่านี้นะครับผมเพลงต่อไปนี่เหมาะเหลือเกินนะฮะกับเรียกว่าเป็นงานสืบสานภูมิปัญญานะเป็นภูมิปัญญาไทยนะภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าดนตรีขึ้นมา ผมว่าน่าจะถึงใจทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และทุกๆคนที่ตั้งใจที่จะมางานนี้ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังกันตรงนี้ด้วยนะครับผม นะฮะอ่ะ เอาเป็นว่าเพลงต่อไปนี้อยากให้ทุกคนเซิร์งกันคิดซะว่านี่คือ บ้านของเราเป็น รู้จักคำว่าหน้าฮ้านไหมคนอีสานหน้าฮ้านรู้จัก พวกเต้นหน้าฮ้านนี่ต้องเต้นยังไงหน้าฮ้าน แล้วก็ หน้าฮ้านนะครับผมหน้าฮ้าน คิดซะว่าเป็นเวทีรำวงบ้านเรานะครับผมแต่เป็นสามช่าหน่อยนะฮะทุกท่านนะในที่นี้ไม่ต้องเขินผมว่าสามช่านั้นอยู่ในสายเลือดของทุกท่านแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปมันกันต่อเลยครับผม ไหนยกมือขึ้นมาเซิร์ฟมาแล้ว โยกแรงๆดึงเพื่อนขึ้นมาโยกด้วย ตัวเล็กตัวเล็กยังไงไหนบอกดิ เฮ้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  ที่ใจเธอจะได้ที่ใจเธอจะได้แต่เธอทำให้จิตใจของฉันเป็นดวงยิ่งเจอเธอยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหม บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ที่เธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีที่เธอจะยากไม่รู้ที่จริงนั้นคือยังไงช่วยกันทุกคน อย่าทำให้ ดึงมา รักมันไปเว้ยดึงมาแล้ว อย่าทำให้คิดจะไม่รักเธอสักนิดถ้าเธอผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและจะไม่เคยจะลาถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงมือมาเซิร์ฟไปด้วยกันไป เธอคนใจง่าย ไม่ชอบง่ายไม่เลยที่ฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นมองตาเธอสั้นๆถ้ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปเริ่มต้นกันอย่าทำให้ ฉันต้องรักไม่ทันเดี๋ยวจะรังไว้ไม่ไปไว้รักมันไปหัวใจจะไปยังไง อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดจะเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เซิร์ฟไป สายย่อมีไหมสายย่อสายย่อ ให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันดูจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจ ชนได้ ให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดจะเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง